ก็จะสามารถดูผ่านมือถือหรือดูผ่าน iPad แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกมากเลยนะ อยู่ที่ไหนก็สามารถดูได้ ไม่ว่าคุณจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปทำงานต่างประเทศก็สามารถดูที่บ้านได้เลย ติดตั้งเอาไปเช็คข่าวคราวพ่อแม่ที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครที่กดสั่งมาแล้วสิ่งที่ท่านจะได้ก็จะมี SD card หัวชาร์จ สายชาร์จแบบ Type C คู่มือการติดตั้ง สกรูและฟุก และสุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับหรือกล้องวงจรปิดนั่นเองนะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมสำหรับสายเนี่ยก็จะมีมาให้ 2 สายนะครับ ก็จะมีแบบสายเสียบ power นะที่เป็นลักษณะ Type C นะครับ แล้วก็จะเป็นสาย LAN นะครับเอาไว้ต่ออินเทอร์เน็ตนะ จะเชื่อมต่อแบบสาย LAN ก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ก็ได้นะครับสำหรับการโหลดแอปก็ง่ายๆครับผมจะสแกน QR code ก็ได้หรือจะพิมพ์หาก็ได้นะครับ โดยชื่อของเขาเนี่ยจะเป็น CAM 720 นะครับหรือ CAM 720 นะ หลังจากที่เข้ามาแล้วเราก็ลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยระบบก็จะค้นหากล้องโดยอัตโนมัติ แล้วก็กดเชื่อมต่อกับกล้อง แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi อีกทีครับผม Wi-Fi เนี่ยจะเป็นแบบ 2.4 นะ หลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วก็จะมีเสียงสัญญาณประมาณนี้ครับผม
กำลังเชื่อมต่อเครือข่าย เชื่อมต่อเครือข่ายสำเร็จแล้ว กล้องออนไลน์แล้ว
เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อที่เสร็จสิ้นแล้วครับผม ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่ง่ายมากครับผม ไม่ซับซ้อน ถ้าติดตั้งหรือเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ยเราสามารถดูคู่มือได้นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะได้กล้องวงจรปิดที่ดูผ่านมือถือได้พิกัดสินค้าผมปักไว้แล้วนะครับ กดสั่งแบบเก็บปลายทางได้เลย